myheroplus Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับ MyHeroplus Channel นะครับ วันนี้นะครับมายจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูขั้นตอนของการเปลี่ยนชื่อใน Facebook นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเบื่อชื่อใน Facebook ที่ใช้อยู่ หรือว่าชื่อที่ใช้อยู่เนี่ยมันแบบไม่ใช่ชื่อที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนไม่ยากเลยครับทำในมือถือหรือใน computer ก็ได้นะครับ ขั้นตอนเนี่ยอาจจะมีแบบจุดไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวอย่างที่เราจะทำในวันนี้เป็นตัวอย่างในมือถือนะครับ แต่สามารถเลือกตัวเลือกเหมือนกันนี้ได้ใน computer นะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเพื่อนๆเปิดเข้ามาที่หน้า Facebook ของเพื่อนๆเองเลยนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆเพื่อนๆเข้าไปที่สามเหลี่ยมด้านบนนะครับ แล้วก็ หาเลื่อนลงมาครับ หาการตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดเลือกไปที่การตั้งค่าได้เลยนะครับ พอเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะเลือกของการ อัปเดตชื่อหรือหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของคุณ ก็คือการตั้งค่าบัญชีตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ และนี่ครับพอเข้ามาแล้วครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้เลยว่าข้อมูลส่วนตัวทั่วไปเนี่ยเราวันนี้ก็คือจะมาเปลี่ยน ชื่อนะครับผม โอเค นี่ครับเพื่อนๆพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ อันบนมันก็จะมีให้เราเลือกชื่ออื่นๆด้วยนะครับ ก็คืออันที่เป็นในวงเล็บนะครับ หลังชื่อ Facebook นะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตรง ชื่อนามสกุลชื่อกลางอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆก็ใส่ชื่อที่เพื่อนๆต้องการเปลี่ยนลงไปได้เลยนะครับ สมมติวันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็น MyHeroPlus เอาแต่เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าครับ เพราะว่า ของเราเนี่ยใช้ชื่อ จริงเป็นตัวอย่างดีกว่านะครับ สมมติของผมเป็นทีธนัท แล้วก็นามสกุลพลรักเขตอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือใส่แล้วแต่ที่เพื่อนๆตั้งตามต้องการได้เลยนะครับ เขาก็จะมีแจ้งว่า หากคุณเปลี่ยนชื่อบน Facebook คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีก เป็นเวลา 60 วัน แล้วก็อย่าใช้ตัวอักษรที่เป็นพิมพ์ใหญ่หรือตัวอักษรพิเศษ แล้วก็การใช้เครื่องหมายวรรคตอนที่ว่ามันไม่ปกตินะครับ แต่ชื่อกลางเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็กด ไปได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าชื่อใดบ้างที่อนุญาตให้ใช้ได้บน Facebook นะครับ ก็เขาก็จะแจ้งมานะครับ ว่าชื่อของคุณเนี่ยจะต้องไม่มีสัญลักษณ์ตัวเลข การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ที่มันผิดปกติ ตัวอักษรที่มาจากหลายภาษารวมกันนะครับ หรือว่าพวกคำนำหน้าชื่อนายนางนางสาวยศอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องใส่นะครับผม แล้วก็ชื่ออาจจะต้องคำนึงถึงความเป็นชื่อจริงเราอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีหลังๆเนี่ย เขาเริ่มมีกฎมาแบบให้เราใช้ชื่อจริงแล้วนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอาจจะแบบโดน limit การตั้งหรือว่าเปลี่ยนชื่อใน Facebook ได้เลยนะครับผม นี่ครับ เราก็ลองอ่านดูได้ครับ มันก็จะเป็นแบบเงื่อนไขสิ่งที่เราควรจะตั้งหรือไม่ตั้งชื่อนะครับ พอได้ชื่อที่เราต้องการแล้วเพื่อนๆก็กด ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับผม นี่ครับเขาก็จะมีขึ้นมาเอาอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เหมือนว่ามันให้กรอกบันทึกอัตโนมัติเฉยๆครับผม เดี๋ยวเราก็จะ กดผ่านไปเลย อันนี้ครับ มันก็จะให้เราดูตัวอย่างชื่อใหม่ของเราก่อนครับเพื่อนๆ สมมติเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับว่าใส่ไปว่าชื่อนามสกุลเนี่ยครับ มันก็จะเรียง เพราะว่าอย่างของต่างประเทศเนี่ยฝรั่งเขาจะแบบนามสกุลขึ้นก่อนชื่อครับ เขาให้เราเลือกเป็นตัวเลือกครับ แล้วก็แจ้งย้ำอีกครั้งว่า ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ใน 60 วันนับจากนี้นะ ถ้าตกลงก็คือให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราไปได้เลยครับเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นครับก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนชื่อใน Facebook นะครับ เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมครับว่ามันมีขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับ ก็คือตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว แล้วก็เลือกแก้ไขชื่อของเรานะครับ เพื่อนๆก็จะได้เปลี่ยนชื่อใน Facebook ตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามพูดคุยทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยหรือติดขัดตรงไหนนะครับสำหรับวันนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไมค์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ